ครับคาร์ไบรท์โปรดักต์นะครับรีวิวอีกสักคันนะครับ สวยๆคันนะครับวันนี้อ่าอันนี้เป็นรถ ซูซูกิเซเล CELERIO นะครับนี่ CELERIO นะฮะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะชำนาญเท่าไหร่ ยังป้ายแดงอยู่นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่ว่าโฉมภายในเนี่ยนะฮะใช้ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับหุ้มเบาะเราทำแบบสวมนี่สวมนะครับเบาะรุ่นนี้ก็จะแยกเป็นสองแบบนะฮะคือพับได้กับพับไม่ได้นะครับการพับได้ก็คือจะพับลักษณะอย่างนี้ครับ พับจากข้างหลังมาข้างหน้านี่ นะฮะผมพับให้ดูนะครับถ้ามันแยกส่วนก็คือจะพับอย่างนี้นะคราวนี้เป็นเจ้าของรถนะฮะก็จะรู้ดีนะครับว่ามันจะสามารถพับได้ รุ่นเดียวกันนะครับก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือพับตรงนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นเวลาเราใส่หุ้มเบาะเนี่ย นะฮะถ้าเป็นงานสวมตัดตรงรุ่นก็สามารถจะแยกส่วนได้ทั้งสองฝั่งคือเบาะพับได้กับพับไม่ได้นะครับ อันนี้สวมทับไปแล้วนะฮะผมถ่ายให้ดูข้างหลังเสร็จแล้วมาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้ารุ่นนี้เป็นหัวหมอนติดกันนะครับหมอนติดกันอย่างนี้นะครับก็คือเวลาเราใส่เข้าไปมันก็อาจจะมีจุดตรงกลางเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ตึงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าส่วนการเข้ารูปนี่นะฮะเราก็ได้ถึงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกสีชมพูอ่านะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีดำสีดำยืนตัดด้วยชมพูและได้เย็บสีชมพูนะครับนี่นะครับเอาใจคนนั่งข้างนะครับสีนี้นะฮะ ลูกค้าเขาเลือกสีดำนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศของตัวรถนะครับบรรยากาศของตัวรถนี่นะเป็นอย่างนี้ภายในจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าเพื่อให้มีสีสันนะฮะให้เข้ากับ คนนั่งข้างที่เขาชอบก็ต้องมีสีอื่นนะฮะคันนี้เลือกสีชมพูนะครับนี่มาพร้อมกับปูพื้นนะครับอันนี้นี่ปูพื้นนะครับเป็น ตัวหนานะครับใช้กันทนทนเลยนะครับหุ้มเบาะ ปูพื้นนี่นะฮะร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับมา ร้านนี้มาเลือกสีกันแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับมีเกือบทุกรุ่นนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ